สวัสดีท่านผู้ชมท่านและท่านสมาชิกชมรมคนชอบฮีโร่ทุกคนกันด้วยนะ บนโลกใบนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยที่มนุษย์เราก็ไม่สามารถทำความเข้าใจได้อยู่มากมาย หนึ่งในนั้นที่ผมไม่สามารถหาคำตอบ ไม่สามารถเข้าใจแนวคิดของพวกเขาได้เลยก็คือเหล่าบรรดาคอนเทนต์ versus กันในแอปคุณภาพแอปหนึ่งที่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่สิบวิ แต่กลับสามารถสร้างความเข้าใจผิดให้กับผู้คนมากมายเป็นวงกว้างได้ไม่ยาก โดยภายในวันนี้พวกเราก็มาถึงคิวของอีกหนึ่งขวัญใจของชาวแอปคุณภาพคนล่าสุด ที่ไม่ว่าคุณจะเลื่อนฟีดผ่านไปทางไหนทำคลิปอะไรเกี่ยวกับสไปเดอร์แมนก็น่าจะเคยเห็นและพบเจอกับชื่อของตัวละครนี้ไม่มากก็น้อย ตัวละครที่ผู้คนต่างอวยกันอย่างไม่ลืมหูลืมตาว่านี่แหละคือสไปเดอร์แมนเวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดสำหรับพวกเขา แต่พอเราถามว่าตัวละครนี้คือใครกัน คนเหล่านั้นก็จะตอบกลับมาเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า นั่นสิ แม่งคือใครวะ ซึ่งมันก็ถือว่าไม่แปลกเนื่องจากที่ว่า Spider-Man เวอร์ชันนี้นอกจากที่เขาจะปรากฏตัวออกมาเพียงแค่เล่มเดียวแล้ว เนื้อหาในส่วนที่เขาปรากฏตัวขึ้นมามันก็ยังมีการเล่าเรื่องที่ค่อนข้างจะกำกวมและไม่ประติดประต่อกัน มันก็เลยกลายเป็นการเปิดโอกาสให้ชาวแอปคุณภาพก็สามารถหยิบยกเอาตัวละครนี้ไปทำคอนเทนต์ versus กันได้ไม่ยาก และตัวละครที่ผมกำลังพูดถึงอยู่เลยก็คือ Power of Love Spider-Man หรือ Spider-Man Power of Love ตัวละครที่ปรากฏตัวขึ้นมาครั้งแรกและครั้งเดียวภายในหัวเล่ม Peter Parker Spider-Man Annual ในปี 1999 ที่ภายในวันนี้พวกเราก็จะมาหาคำตอบกันนะครับว่าสรุปแล้วตัวละครนี้มันเทพจริงเหมือนกับที่ชาวแอปคุณภาพเขาอวยๆกันไว้ไหม หรือว่าจะเป็นเพียงแค่อีกหนึ่งตัวละครที่ได้รับผลกระทบมาจากคอนเทนต์ versus ในแอปคุณภาพกันแน่ พวกเราก็จะมาหาคำตอบกันภายในคลิปนี้เลย
แกบังอาจ พรากทุกสิ่งไปจากฉัน
เจ้าเป็นใครข้ายังไม่รู้ด้วยซ้ำ
โดยเรื่องราวภายใน Peter Parker Spider-Man Annual ในปี 1999 มันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในจักรวาลหลักของ Marvel ใน comic อย่าง Earth 616 แม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในจักรวาลหลักของ Marvel แต่ด้วยความที่ว่าเนื้อหาของมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเส้นเรื่องหลักของ Spider-Man ในยุคนั้น มันก็เลยทำให้ผลกระทบของเหตุการณ์นี้มันก็แทบจะไม่ได้ส่งผลอะไรกับโครงเรื่องของ Spider-Man ในจักรวาลหลักเลย ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดมันก็จะเริ่มต้นขึ้นมาจาก Cosmic Being ตนหนึ่งนามว่า Squeer สิ่งมีชีวิตที่กล่าวว่าเขาเนี่ยมีตัวตนอยู่มานานกว่ากาแล็กตัสเสียอีก โดยภายในหัวเล่มนี้สเคียก็มีความต้องการที่อยากจะยึดครองสิ่งที่เรียกว่า Nexus of All Reality มิติที่เปรียบเสมือนกับประตูเชื่อมต่อระหว่างความเป็นจริงของโลกต่างๆ ให้มาเป็นของตน เนื่องจากการที่เป็นจุดตัดระหว่างความเป็นจริง มันก็เลยทำให้พลังงานของจักรวาลก็จะไหลผ่านเส้นทางนี้ จึงทำให้ผู้ใดก็ตามที่สามารถควบคุม Nexus of All Reality ได้ ก็เท่ากับว่าคนผู้นั้นเองก็จะสามารถกำหนดและเปลี่ยนแปลงความเป็นจริงได้ตามใจชอบ และนี่แหละก็คือเป้าหมายที่ทำให้สเคียมีความต้องการที่จะครอบครองพลังของ Nexus of All Reality เพื่อที่ว่าตัวเขาก็จะได้กลายเป็นพระผู้สร้างที่กำหนดแนวทางของทุกสรรพสิ่งให้เป็นไปตามอุดมคติของเขา อย่างไรก็ตามหากว่าสเวียร์มีความต้องการที่จะชิงพลังจาก Nexus มาเป็นของตน สิ่งแรกที่เขาจำเป็นต้องทำเลยก็คือการกำจัดผู้พิทักษ์ของ Nexus อย่างแมนติงให้พ้นทางเสียก่อน เพื่อที่ว่ามันก็จะได้ไม่มีใครมาขวางทางเขาในตอนที่ใช้พลังจาก Nexus และด้วยความที่ว่าเขาเป็น Cosmic Being นะครับ ส่วนมากแล้วอย่างที่เราก็รู้กันว่าพวก Cosmic Being เองก็ไม่ค่อยชอบลงมือทำอะไรด้วยตัวเอง สเวียร์ก็เลยทำการส่งลูกสมุนของมันที่มีชื่อว่า Outrider ไปชิง Nexus มาจากแมนติง เดี๋ยวเหตุการณ์มันจบง่ายไป เมื่อรับรู้ได้ว่าในตอนนี้ก็ไม่ได้มีเพียงแต่ Nexus ที่ตกกลายเป็นเป้าหมายของศัตรูแต่มันรวมไปถึงตัวเขาด้วย แมนติงก็เลยจำเป็นต้องไปขอความช่วยเหลือจาก Superhero ที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องอะไรแบบนี้ ไม่ใช่หมอแปลก ไม่ใช่ Ancient One ไม่ใช่ Scarlet Witch แต่เป็นสไปเดอร์แมนเพื่อนบ้านที่แสนดีของเราต่างหาก แน่นอนว่าในจุดนี้เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะสงสัยกันอ่ะเนอะว่าทำไมแมนติงถึงเลือกมาขอความช่วยเหลือจากสไปเดอร์แมนแทนที่จะไปขอความช่วยเหลือจาก Superhero สายเวทมนต์คนอื่นๆที่ดูพึ่งพาได้กว่าเขา ซึ่งแน่นอนครับว่าคำถามในจุดนี้ปีเตอร์เองก็ถามแมนติงเหมือนกันว่าทำไมต้องมาขอให้เขาช่วยแทนที่จะเป็นคนอื่นล่ะ แต่ก็ยังไม่ทันจะได้คำตอบอะไรแมนติงก็ทำการส่งสไปเดอร์แมนเข้าสู่ Nexus จากความมึนงงว่าในตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่วะ มันก็เลยทำให้เมื่อสไปเดอร์แมนเข้าสู่ Nexus of All Reality เขาก็เลยถูก Outrider โจมตีใส่ก่อนในตอนที่ยังไม่ทันได้ตั้งตัว การโจมตีดังกล่าวทำให้สไปเดอร์แมนหลุดจากการเชื่อมต่อกับ Nexus และทำให้ตัวเขาถูกส่งไปยังจักรวาลคู่ขนานอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในจักรวาลที่เขาได้กลายเป็นพิธีกรรายการทอล์กโชว์หรือจะเป็นในจักรวาลที่เขายอมเสียสละตัวเองเพื่อปกป้องลุงเบน ส่วนอีกด้านหนึ่งสเวียร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาต่อหน้าต่อตาแมนติงเพื่อบอกว่าความพยายามที่จะหยุดยั้งตัวเขาว่ามันเปล่าประโยชน์เว้ย แต่ด้วยความเป็น Cosmic Being ที่มีความรอบคอบ ไม่ประมาทไม่ดูถูกคู่ต่อสู้ ไม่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 สิ่งเหล่านั้นพวกเรา Cosmic Being ไม่ทำกัน
ไม่ ที่นี่เราไม่ทำงั้น
ไหนๆในตอนนี้พวกเขาทั้งสองคนก็มีตัวแทนที่ใช้สำหรับการต่อสู้แล้วทำไมแมนติงไม่ลองมาวางเดิมพันกับเขาดูล่ะ หากว่าเอาไรเดอร์เป็นฝ่ายชนะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรกับ Nexus แมนติงห้ามเข้ามายุ่ง แต่หากว่าสไปเดอร์แมนเป็นฝ่ายชนะ เขาและเอาไรเดอร์ก็จะยอมล่าถอยกลับไปและไม่ยุ่งเกี่ยวกับ Nexus อีกเลย และเมื่อดูเหมือนมันจะไม่มีทางเลือกอื่น แมนติงก็เลยต้องจำใจวางเดิมพันกับอนาคตของจักรวาลมาเวลเอาไว้กับการต่อสู้นี้ของสไปเดอร์แมน โดยที่ไอ้เจ้าสเวียร์ก็หารู้ไม่เลยว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ของเขานี่แหละ
เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
หลังจากที่สไปเดอร์แมนหลงอยู่ในจักรวาลอื่นอยู่ได้สักพักหนึ่งเขาก็สามารถหาทางเชื่อมต่อกลับมายัง Nexus ได้สำเร็จ แต่ทว่ากว่าที่สไปเดอร์แมนจะกลับมาสู่ใจกลางของ Nexus ได้ ในตอนนี้ไอ้เจ้า Outrider มันก็สามารถชิงการควบคุมมาจากศูนย์กลางและกลายเป็นส่วนหนึ่งของ Nexus ไปเป็นที่เรียบร้อย การต่อสู้ของสไปเดอร์แมนและ Outrider ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Nexus มันก็เลยได้เริ่มต้นขึ้น และด้วยการที่พวกเขาต่อสู้กันภายในจุดเชื่อมต่อระหว่างความเป็นจริงแบบนี้ มันก็เลยทำให้ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ของสไปเดอร์แมนและ Outrider มันก็จะไม่ได้เกิดความเสียหายเพียงแค่ภายใน Nexus เท่านั้น แต่ว่ามันยังรวมไปถึงความเป็นจริงต่างๆของจักรวาลมาเวลที่สุ่มเสี่ยงว่าพวกมันก็อาจจะโดนทำลายไปจากการต่อสู้ในครั้งนี้ หากว่าสไปเดอร์แมนไม่สามารถหยุด Outrider เอาไว้ได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ความเป็นจริงทุกอย่างมันล่มสลาย ในตอนนั้นปีเตอร์ก็ตระหนักได้ว่าสิ่งเดียวที่จะสามารถช่วยเขาให้รอดพ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้ได้ มันมีเพียงแค่สิ่งนั้นเท่านั้น ปีเตอร์จึงได้ทำการล้วงเข้าไปในรอยแยกระหว่างความเป็นจริงที่อยู่ๆก็ปรากฏขึ้นมา เพื่อดึงเอาสิ่งที่ช่วยให้สไปเดอร์แมนสามารถรอดพ้นจากวิกฤตอะไรแบบนี้มาได้แล้วหลายต่อหลายครั้งไพ่ตายที่คอยช่วยชีวิตของสไปเดอร์แมนเสมอมาในทุกจักรวาล และสิ่งนั้นเลยก็คือความรัก ความอบอุ่น และแรงบันดาลใจที่ได้รับมาจากผู้คนที่เขาห่วงใยเสมอมาเพราะด้วยความที่ว่าใจกลางของ Nexus มันเป็นจุดที่ตรรกะอะไรในโลกความเป็นจริงของพวกเรานะครับที่รู้จักกันมาไม่สามารถใช้อ้างอิงได้ในจุดนี้ มันก็เลยทำให้สไปเดอร์แมนสามารถนำเอาความรู้สึกที่เป็นสิ่งนามธรรมอย่างพวกความรักความห่วงใยอะไรพวกนี้ จะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นให้กลายเป็นคอนเซปต์ที่สามารถจับต้องได้และใช้มันเพื่อกอบกู้ทั้งจักรวาลเอาไว้ได้มันก็คงจะไม่แปลกเกินไป มั้ง และด้วยพลังแห่งรักที่เชื่อมผ่านเรื่องราวของสไปเดอร์แมนในทุกจักรวาล ต่อให้คุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่เชื่อมต่อเข้ากับ Nexus เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ไม่สามารถต้านทานพลังอำนาจของสิ่งนี้ได้ เปิดโอกาสให้แมนติงอาศัยจังหวะนี้ในการชิงเอาการควบคุมของ Nexus กลับมาเป็นของตน พร้อมทั้งใช้พลังดังกล่าวเพื่อซ่อมแซมความเสียหายที่เกิดขึ้นจากการต่อสู้ของสไปเดอร์แมนและ Outrider และนี่เลยก็คือเนื้อหาโดยรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นภายในหัวเล่ม Peter Parker Spider-Man Annual ในปี 1999 ที่พอผมอ่านเรื่องราวนี้จบแล้วผมก็เลยเข้าใจนะว่าทำไมคอนเซปต์ของ Spider-Man เวอร์ชันนี้คนส่วนใหญ่ถึงเข้าใจผิดกันได้ง่ายๆเลย เพราะด้วยเนื้อหาที่มันก็ไม่ค่อยประติดประต่อกัน มีการใช้คำที่เยอะและกำกวม ผนวกกับ art style ที่มีความเป็นนามธรรมผสมผสานกับลายเส้นที่มีความยุ่งเหยิง โดยเฉพาะเนื้อหาในส่วนที่มีความเกี่ยวข้องกับ Nexus นี่ยิ่งดูยากเลย ผมก็เลยไม่แปลกใจนะครับที่ว่าทำไมเนื้อหาในอีเวนต์นี้มันถึงเข้าใจยากแบบสุดๆและคนส่วนใหญ่ถึงเข้าใจผิดกันได้ง่าย ๆ มันก็เลยทำให้แฟนๆนะครับเสียงแตกกลายเป็น2ฝ่ายเลย ระหว่างฝ่ายที่เชื่อว่า Spider-Man ในเวอร์ชันนี้มันเทพจริง เป็น Spider-Man เวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุด กับฝ่ายที่เชื่อว่า Spider-Man ในเวอร์ชันนี้ไม่มีอะไรเลย นอกเสียจากว่าโดนอวยเกินจริง โดยหากถามว่าผมอยู่ฝ่ายไหนหลังจากที่ผมได้อ่านหัวเล่มนี้ไปที่เรียบร้อย ความรู้สึกของผมค่อนข้างที่จะเอนเอียงไปทางฝั่งที่เชื่อว่า Spider-Man เวอร์ชันนี้ไม่มีอะไรเลย แค่เป็นตัวละครที่โดนอวยเกินจริง จากข้อสังเกตแรกเลยก็คือชื่อของตัวละครที่ถูกเรียกว่า Power of Love Spider-Man หรือ Spider-Man Power of Love ไอ้ Power of ลง Power of Love อะไรจริงๆแล้วมันไม่ใช่ชื่ออย่างเป็นทางการที่ Marvel ใช้เรียกตัวละครนี้ด้วยซ้ำ เพราะ Spider-Man ในหัวเล่มนี้นะครับถูกเรียกว่า Spider-Man เฉยๆ ไม่ได้มีชื่ออะไรต่อท้ายต่างจาก Unique Power Spider-Man ที่ปรากฏตัวขึ้นมาภายในยุคเดียวกัน รายนั้นจะมีชื่อเรียกร่างอย่างเป็นทางการเลยว่า Cosmic Spider-Man ชื่อเรียกอย่างเป็นทางการที่ได้รับการยืนยันจาก Marvel Official แตกต่างจากไอ้เจ้า Power of Love Spider-Man นี่เลย ที่เป็นชื่อที่แฟนๆนั้นใช้เรียกกันเองโดยที่ไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการด้วยซ้ำ คาดการณ์ว่าที่มาของชื่อนี้มันก็น่าจะเกิดขึ้นมาจากการที่ Spider-Man คนนี้นะเขามีการใช้พลังแห่งรักในการปกป้องจักรวาลเอาไว้ เมื่อมันไม่มีชื่ออย่างเป็นทางการแฟนๆก็เลยเอาคอนเซปต์แบบตายตัวนี่แหละ Spider-Man บวกกับพลังแห่งรักก็เป็น Power of Love Spider-Man ไปเลยยังไงล่ะ แค่จุดนี้จุดเดียวมันก็ทำให้ผมเอะใจเลยนะว่า ถ้าเกิดเป็นถึง Spider-Man เวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดขนาดนี้ทำไมแค่ชื่อเรียกอย่างเป็นทางการมันยังไม่มีเลยวะ และนอกจากประเด็นเกี่ยวกับชื่อของ Power of Love Spider-Man ข้อสังเกตอื่นๆที่ทำให้ผมเชื่อว่าตัวละครนี้ก็น่าจะเป็นเพียงแค่ตัวละครที่โดนอวยเกินจริง มันก็ยังมีกันอยู่อีกประมาณ 2-3 ข้อด้วยกัน ซึ่งผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าเนื้อหาต่อจากนี้ไปจะเป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะ อย่างแรกเลยเท่าที่ไปดูมาชาวแอปคุณภาพเขาชอบบอกว่าตัวละครนี้เป็น Spider-Man ที่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับพลังมาจาก One Above All การมีตัวตนอยู่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นภัยต่อ One Above All เนื้อหาในจุดนี้มันก็น่าจะเกิดขึ้นมาจากการที่ภายในหัวเล่มของ Peter Parker Spider-Man Annual ในจุดหนึ่ง มันมีการระบุว่า หากมีอะไรเกิดขึ้นกับแมนติงมันอาจจะส่งผลกระทบไปถึงผู้สร้างก็เป็นได้ โดยคำว่าผู้สร้างภายในประโยคนี้พวกเขาก็จะใช้คำว่า The Creator ซึ่งเมื่อแฟนๆมาเวลอย่างพวกเราฟังคำว่าผู้สร้างนะครับ เว็บแรกหลายคนก็น่าจะนึกถึง One Above All ที่เปรียบเสมือนกับตัวแทนคนเขียนนะเนอะการที่คนส่วนใหญ่เมื่ออ่านประโยคนี้แล้วคิดว่า The Creator นั้นหมายถึง One Above All มันก็เลยไม่ผิด แต่มันติดอยู่เพียงแค่อย่างเดียว นั่นก็คือการที่ตัวตนของแมนติงภายในหัวเล่มนี้ก็ไม่ใช่เทสซาลิสอย่างที่พวกเราคุ้นเคยกันนี่สิ เพราะว่าตัวตนของแมนติงภายในหัวเล่มนี้จะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าคาร์ดมอนหรือไม่ก็อ่านออกเสียงอะไรในทำนองนี้ ตัวละครที่ผู้เขียนมีความต้องการจะตีความให้เขาคืออดัมมนุษย์คนแรกในคำสอนของศาสนาคริสต์มนุษย์คนแรกที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยฝีมือของพระเจ้าตามสิ่งที่ได้ระบุเอาไว้ในพระคัมภีร์ โดยที่พระเจ้าของคริสต์เองก็มักจะถูกเรียกแทนในจักรวาลมาเวลด้วยคำว่า The Creator เช่นเดียวกับ One Above All อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าพระเจ้าของคริสต์กับ One Above All ในจักรวาลมาเวลบางครั้งพวกเขาจะถูกเรียกด้วยชื่อเดียวกันอย่าง The Creator แต่จริงๆแล้วทั้งพระเจ้าและ One Above All ก็เป็นสิ่งมีชีวิตคนละตัวตนกัน พระเจ้าก็คือพระเจ้า One Above All ก็คือ One Above All ทั้งสองคนเป็นตัวตนคนละแบบกัน ภายในเหตุการณ์นี้ที่มีการอ้างถึงคำว่า The Creator พวกเราก็เลยไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าทางคนเขียนต้องการจะกล่าวถึงพระเจ้าหรือ One Above All กันแน่ทำให้เราก็สามารถตีความจากประโยคนี้ได้ 2 อย่างนั่นก็คือหากว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมนติงมันอาจจะมีผลกระทบไปถึง One Above All ไม่ก็หากเกิดอะไรขึ้นกับแมนติงมันอาจจะมีผลกระทบไปถึงพระเจ้า ความหมายของประโยคนี้ไม่มีใครรู้นอกเสียจากคนที่รับผิดชอบหัวเล่มของปีเตอร์พาร์เกอร์สไปเดอร์แมนเล่มนี้ที่พวกเขาเองก็ไม่ได้มีการเปิดเผยว่า The Creator ที่พวกเขาหมายถึงคือ One Above All หรือพระเจ้ากันแน่ ซึ่งไม่ว่าตัวตนของ The Creator ภายในประโยคนี้จะเป็น One Above All หรือพระเจ้า มันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับ Spider-Man อยู่ดีนะครับ เพราะอย่างที่บอกไปอะเนอะว่าตัวแปรที่จะส่งผลต่อ The Creator อะมันคือ Man-Thing ไม่ใช่ Spider-Man ดังนั้นแล้วเนื้อหาในส่วนที่ว่าตัวตนของ Spider-Man เนี่ยเป็นตัวตนที่เป็นอันตรายต่อผู้สร้าง ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันมาจากไหน แต่เราก็พอคาดการณ์ได้ว่ามันก็น่าจะมีผลมาจากการที่ One Above All ได้เคยถูกระบุเอาไว้ว่า เขาคือสิ่งมีชีวิตที่มีความรักเป็นอาวุธ กับการที่คำสอนของศาสนาคริสต์ก็ได้บอกเอาไว้ว่าพระเจ้านั้นรักทุกคนโดยที่ไม่มีข้อแม้ บริบทดังกล่าวมันก็เลยอาจจะดูคล้ายคลึงกับสไปเดอร์แมนภายในหัวเล่มนี้ที่ใช้พลังแห่งรักในการกอบกู้จักรวาลด้วยเช่นกัน จากความเชื่อมโยงในจุดนี้มันก็เลยอาจจะกลายเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้คนคิดกันไปต่อว่า เฮ้ยสไปเดอร์แมนมันใช้พลังแบบเดียวกับ One Above All แล้วก็พระเจ้าของคริสต์นี่หว่า ดังนั้นแล้วสเกลพลังของมันก็น่าจะทัดเทียมกับทั้งสองคนเลยไหม แต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่คิดว่าภายในหัวเล่มนี้เขาต้องการที่จะปูว่าสไปเดอร์แมนมีพลังแบบเดียวกับพระเจ้าแล้วก็ One Above All เพราะดูจากความต้องการและก็บริบทในการเล่าเรื่องพวกเขาน่าจะต้องการสื่อว่าความรักและความห่วงใยจากผู้คนโดยรอบนี่แหละก็คือสิ่งที่ทำให้สไปเดอร์แมนสามารถยืนหยัดต่อสู้ต่อไปได้แม้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับภัยอันตรายที่เกินกว่าตัวเขาก็ตาม แต่ด้วยการนำเสนออย่างที่ผมได้เล่าไปด้วยการใช้พลังแห่งรักในการต่อสู้แบบนี้มันก็เลยทำให้ผู้อ่านสามารถหลงประเด็นได้ง่ายจากความต้องการที่อยากจะบอกว่าความรักเนี่ยคือสิ่งที่เจือจุนสไปเดอร์แมนกลายเป็นความเข้าใจผิดที่เชื่อว่าสไปเดอร์แมนใช้พลังรูปแบบเดียวกับ One Above All และพระเจ้าไปแทนทั้งๆที่ไม่มีอะไรยืนยันเลยว่าความรักที่สไปเดอร์แมนใช้มันคือความรักในรูปแบบเดียวกับที่ One Above All และพระเจ้าของคริสมีส่วนเหตุผลที่พวกเขาไม่ได้ขยายความในจุดนี้มันก็ไม่ยากเลยเพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาต้องการจะเล่าพวกเขาไม่ได้อยากจะบอกว่าสไปเดอร์แมนมีพลังแบบเดียวกับพระเจ้าเว้ยพวกเขาแค่อยากจะบอกว่าความรักคือสิ่งที่ทำให้สไปเดอร์แมนมีอย่างทุกวันนี้
ไม่เข้าใจจริงๆเลย <laughs> เป็นอะไรกัน
ประเด็นต่อมาที่ชาวแอปคุณภาพชอบหยิบยกเอาตัวละครนี้ขึ้นมาอวยกันเลยก็คือการที่เขาเป็นสไปเดอร์แมนที่หลอมรวมเข้ากับ Nexus of All Reality แต่ในบริบทของเนื้อเรื่องมันไม่ได้มีการบอกเลยนะว่าสไปเดอร์แมนหลอมรวมเข้ากับ Nexus ลายเส้นที่ดูบิดเบี้ยวของสไปเดอร์แมนมันก็น่าจะมีผลมาจากการที่เขาเดินทางผ่าน Nexus มากกว่าเพราะว่าลายเส้นที่เปลี่ยนไปของสไปเดอร์แมนมันจะมีเฉพาะเพียงแค่ในตอนที่เขาอยู่ใน Nexus ในตอนที่เขาอยู่ในจักรวาลของตัวเองหรือหลุดไปอยู่ในจักรวาลอื่นลายเส้นของสไปเดอร์แมนก็จะเป็นปกติ ผมก็เลยเชื่อว่าลายเส้นที่ดูบิดเบี้ยวของสไปเดอร์แมนในตอนที่เขาเดินทางผ่าน Nexus ก็น่าจะเป็นความต้องการของผู้เขียนที่อยากจะให้ลายเส้นภายใน Nexus นั้นมันดูมีความบิดเบี้ยวแตกต่างจากในจักรวาลปกติเพื่อสื่อถึงความที่ว่า Nexus มันเป็นมิติที่ความเข้าใจและตรรกะทั่วๆไปของมนุษย์ไม่สามารถทำความเข้าใจได้ ส่วนอีกข้อสังเกตหนึ่งที่ทำให้ผมเชื่อว่าสไปเดอร์แมนภายในหัวเล่มนี้เขาไม่ได้หลอมรวมเข้ากับ Nexus มันก็เป็นเพราะว่าภายในเนื้อเรื่องมันได้ระบุอย่างชัดเจนเลยว่าคนที่หลอมรวมกลายเป็นส่วนหนึ่งกับ Nexus ภายในอีเวนต์นี้เลยก็คือไอ้เจ้า Outrider ลูกสมุนของไอ้เจ้าสเควร์ที่ถูกส่งมาเพื่อแย่งชิงการควบคุมมิตินี้ไปจากแมนติง ส่วนเรื่องที่ว่าการต่อสู้ของสไปเดอร์แมนและ Outrider ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Nexus ไปแล้วมันสร้างความเสียหายให้กับความเป็นจริงอื่นๆของจักรวาลมาเวลจนเกือบล่มสลายในจุดนี้มันก็เป็นความจริงแต่ในจุดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นมาจากตัวตนของสไปเดอร์แมนเพราะมันเกิดขึ้นมาจากการที่ทั้ง Outrider และสไปเดอร์แมนไปซัดกันที่ใจกลางของ Nexus จุดที่มีความละเอียดอ่อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วซึ่งพอมีคนไปซัดกันที่จุดนี้มันก็เลยกลายเป็นการสร้างความเสียหายให้กับโครงสร้างของจักรวาลไปโดยปริยาย อ้าวแล้วเมื่อสไปเดอร์แมนมันไม่ได้หลอมรวมเข้ากับ Nexus แล้วมันไปเอาพลังแห่งรักมาชนะ Outrider ได้ยังไงกันนี่คือคำถามที่ผมสงสัยขึ้นมานะครับหลังจากที่ทราบว่าสไปเดอร์แมนไม่ได้หลอมรวมเข้ากับ Nexus โดยที่คำตอบมันก็ง่ายมากแบบ basic เลยครับเพราะว่าปีเตอร์ของเราไม่ได้ทำอะไรเลยยังไงล่ะแมนติงมันเหลี่ยมใส่ข้อตกลงที่วางเดิมพันเอาไว้ด้วยการแทรกแซงการต่อสู้ระหว่างสไปเดอร์แมนและ Outrider ถึงแม้ว่าแมนติงจะมาขอให้สไปเดอร์แมนช่วยแต่เขาเองก็รู้ดีว่าพลังในตอนนี้ของสไปเดอร์แมนคนเดียวไม่มีทางเอาชนะ Outrider ที่กลายเป็นส่วนหนึ่งของ Nexus ไปแล้วได้แน่ๆมันก็เลยทำให้แมนติงจำเป็นต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเพื่อสร้างโอกาสให้สไปเดอร์แมนของเราสามารถปกป้องจักรวาลเอาไว้ได้โดยอาศัยข้อได้เปรียบที่ว่าเขาเองก็เป็นถึงผู้พิทักษ์ของ Nexus ที่เชื่อมต่อกับพลังรูปแบบเดียวกับ Outrider การแทรกแซงของแมนติงก็เลยกลายเป็นเหตุผลที่ทำให้สไปเดอร์แมนสามารถดึงเอาพลังแห่งรักออกมาจากรอยแยกระหว่างมิติเพื่อใช้ในการจัดการกับเอาท์ไรเดอร์ได้ในที่สุด
ไม่ได้นะ อย่าเพิ่งหลุดหัวเราะออกไป กั้นไว้ก่อนนะ อีกแค่35 วิ เราก็จะได้ประกาศชัยชนะแล้ว
ดังนั้นหากว่าจะให้เรามาสรุปกันในความคิดเห็นส่วนตัวของผมย้ำนะว่าในความคิดเห็นส่วนตัวของผม Spider-Man ในเวอร์ชันนี้นอกจากจะไม่มีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการแล้ว กรณีของเขาเองก็น่าจะคล้ายคลึงกับมิลแมนซูเปอร์แมนที่พื้นฐานแล้วก็ไม่ได้เป็นตัวละครที่เทพอะไรขนาดนั้น แต่ด้วยคอนเทนต์ versus ที่เน้นเอาตัวละครนู้นนี้มาเปรียบเทียบกันโดยที่ไม่สนใจความถูกผิดของข้อมูลเป็นทุนเดิมผนวกกับเนื้อหาของปีเตอร์พาร์เกอร์ Spider-Man Annual ที่ตัวละครนี้ได้ปรากฏตัวขึ้นมาในปี 1999 comic ที่มีการเล่าเรื่องไม่ชัดเจนใช้คำกำกวมควบคู่กับ art style ที่ดูโคตรยาก สมการ2อย่างที่ไม่ควรมาอยู่ด้วยกันเมื่อมันได้โคจรมาพบกันก็เลย
ตูมหานี่อยู่เหรอ
Spider-Man เวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดแม้แต่ One Above All ยังต้องกลัวเขา อย่างไรก็ตามจริงๆแล้วตัวละครนี้มันอาจจะเทพจริงก็ได้เพียงแค่ผมเข้าไม่ถึงความเก่งกาจของเขาเนื่องจากที่ว่าข้อมูลที่อ้างอิงถึงความเทพตัวละครนี้ผมก็ไม่สามารถหาที่อื่นได้เลยนอกเสียจากในแอปคุณภาพเท่านั้น Power of Love Spider-Man สำหรับผมก็เลยไม่ใช่ Spider-Man ในเวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดที่แม้แต่ One Above All ยังต้องกลัวแต่มันก็เป็นได้เพียงแค่อุปทานหมู่ที่เกิดขึ้นมาจากความเข้าใจผิดของชาวแอปคุณภาพกันอีกตามเคยผมก็ยังสงสัยอยู่เลยนะว่าตัวละครนี้มันจะเทพได้ยังไงวะขนาดในเนื้อเรื่องที่มันปรากฏตัวขึ้นมามันยังไม่ได้มีการบอกอย่างเป็นรูปธรรมเลยว่าตัวละครนี้มันเทพยังไงบริบทของ Spider-Man ภายในหัวเล่มนี้มันก็เลยเหมือนกับพระเอกโชเนนซะมากกว่าที่แบบว่าเรากำลังจะแพ้นึกถึงเพื่อนนึกถึงคนที่เรารักนึกถึงคนที่ห่วงใยเราและเราก็สามารถพลิกกลับมาชนะได้ด้วยพลังมิตรภาพแต่ในกรณีนี้มันจะเป็นพลังแห่งรักแทนและจากเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมามันก็เลยทำให้สำหรับผมแล้ว Power of Love นะ
ไม่มีจริงหรอกมันขี้โม้
สำหรับเนื้อหาภายในคลิปนี้ผมพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยไปณที่นี้เลยนะ จริงๆแล้วไอ้เจ้าคอนเทนต์ versus กันในแอปคุณภาพเนี่ยบางตัวละครมันก็เทพจริงๆแต่ว่ามันก็มีบางตัวละครที่เป็นแบบมิลแมนแมนแล้วก็ไอ้เจ้า Power of Love Spider-Man เนี่ยที่คือมันเป็นใครมาจากไหนไม่รู้แต่ว่าก็โดนอวยให้เทพขึ้นมาซะงั้นจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากทำเนื้อหาเกี่ยวกับไอ้เจ้า Spider-Man เวอร์ชันนี้เลยแต่ผมรู้สึกว่ามีสมาชิกส่วนใหญ่ภายในช่องเราเข้าใจผิดกันไปแล้วว่า Power of Love Spider-Man คือ Spider-Man ในเวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดแบบเดียวกับในตอนที่ทุกคนเข้าใจผิดกันว่าไอ้เจ้ามิลแมนแมนคือซูเปอร์แมนในเวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดนั่นแหละผมก็เลยอยากที่จะมาหยุดความเข้าใจผิดตรงนี้เอาไว้ก่อนที่มันจะบานปลายไปมากกว่านี้เหมือนกับที่ต่างประเทศกันนะครับคือพวกเขาเชื่อกันไปแล้วว่า Power of Love Spider-Man มันเทพจริงผมก็เลยไม่อยากให้ community ของช่องเราเป็นแบบสิ่งที่ผมได้ไปเห็นมาในแอปนั้นนะครับแล้วทุกคนล่ะครับคิดว่า Power of Love Spider-Man มันเทพจริงไหมหรือว่าเป็นเพียงแค่อุปทานหมู่ที่เกิดขึ้นจากความเข้าใจผิดแบบที่ผมเชื่อกันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมรออ่านอยู่เช่นเดิมนึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง Hero Verse เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Ciao.